สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องประวัติความเป็นมาของการวัดและประเมินผลทางการศึกษากันนะคะ จากข้อมูลในคู่มือนิเทศเรื่องประวัติการวัดและประเมินผลการศึกษาเนี่ย เราจะมาลองแกะรอยกันดูค่ะว่าไอการสอบที่เราเจอกันอยู่ทุกวันนี้ มันเริ่มมาจากไหนกันแน่ ทั้งในระดับโลกแล้วก็ในบ้านเราเอง
ครับ เป็นเรื่องน่าสนใจมากนะครับ เพราะการมองย้อนกลับไปเนี่ย มันช่วยให้เราเห็นภาพเลยว่า จากจุดที่เอ่อแค่ต้องการคัดเลือกคนง่ายๆเนี่ย มันค่อยๆ พัฒนามาเป็นการวัดอะไรที่ซับซ้อนขึ้น แล้วก็กลายมาเป็นเครื่องมือสำคัญมากๆ ในการพัฒนาการศึกษาไปได้ยังไง
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลย จุดที่เก่าแก่มาก ๆ ที่ในเอกสารพูดถึง คือการสอบคัดเลือกข้าราชการในจีนโบราณนู่นเลยนะคะ ตั้งแต่ประมาณ สองพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราช
ใช่ครับ เก่าแก่มากจริง ๆ
แล้วก็ข้ามเวลามาพอสมควรเลย มาถึงศตวรรษที่ สิบเก้า ที่อเมริกา มีโฮเรสแมนปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า นะคะ ที่เหมือนเป็นคนเริ่มผลักดันให้ใช้ข้อสอบข้อเขียน แทนการสอบปากเปล่า อันนี้น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยใช่ไหมคะ
เอ่อเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ ครับ คือมันเป็นการเปลี่ยนจากการประเมินที่อาจจะเอ่ออาศัยความรู้สึกส่วนตัว หรือความจำเพาะหน้า มาเป็นการพยายามสร้างอะไรที่เป็นมาตรฐานมากขึ้น จับต้องได้มากขึ้น แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานวิลฮัมวุนต์ก็ตั้งห้องปฏิบัติการทางจิตวิทยาแห่งแรก ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งแม้จะเน้นจิตวิทยาโดยตรงนะครับ แต่แนวคิดเรื่องการวัดความสามารถของมนุษย์เนี่ย มันก็มีส่วนวางรากฐานให้กับการวัดผลทางการศึกษาต่อมาเหมือนกัน
แล้วการสร้างข้อสอบที่มันเป็นระบบจริง ๆ จัง ๆ เลยนี่เริ่มเห็นชัดๆ ตอนไหนคะ
เอ่อมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมาก ๆ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ครับโจเซฟ เอ็ม ไรซ์เนี่ยเขาเริ่มสร้างแบบทดสอบ อย่างเช่น ทดสอบการสะกดคำหรือว่าเลขคณิต แล้วก็นำไปใช้กับนักเรียนเป็นพัน ๆ คนเลย อันนี้แหละครับที่ถือว่าเป็นการบุกเบิกเลยนะ ของการใช้ข้อสอบมาตรฐาน หรือ standardized test ในวงกว้างขึ้น เพื่อจะเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนจำนวนมาก ๆ อย่างเป็นระบบ
อ๋อค่ะ พอเข้าศตวรรษที่ ยี่สิบ นี่เหมือนเป็นยุคทองเลยนะคะ มีการพัฒนาเยอะมาก ทั้งอัลเฟรดบิเนตที่สร้างแบบทดสอบเชาวน์ปัญญา หรือ ไอ คิว Test ที่เรารู้จักกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า
ครับผม
แล้วก็มี E L Thorndike ที่พิมพ์ตำราการวัดผลเล่มแรกๆแล้วก็สร้างแบบทดสอบมาตรฐานวิชาเลข
อืม
หนูสงสัยนิดนึงค่ะ ไอ ไอ คิว Test ของ Binet เนี่ย ตอนแรกสุดเลย เขาสร้างมาเพื่ออะไรเหรอคะ
อ๋อ จริง ๆ แล้วนะครับบิเนตเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยระบุเด็กในฝรั่งเศส ที่อาจจะต้องการความช่วยเหลือพิเศษทางการเรียนนะครับ คือไม่ได้มีเจตนาจะเอามาจัดอันดับคนตั้งแต่แรกเลย ส่วนทอนไดนี่งานของเขาก็สำคัญมาก ในแง่ที่ทำให้การวัดผลทางการศึกษา มันเริ่มมีลักษณะเป็นศาสตร์มากขึ้น มีหลักการ มีทฤษฎีรองรับนะครับ คือยกระดับจากการปฏิบัติของครูแต่ละคน มาเป็นสาขาวิชาที่เป็นระบบ แล้วพอเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง อันนี้ก็เป็นตัวเร่งสำคัญเลย กองทัพสหรัฐตอนนั้นต้องการคัดกรองคนจำนวนมหาศาลอย่างรวดเร็ว
อ๋อ ค่ะ เข้าใจเลย
แล้วเลยเกิดเป็น Army Alpha ขึ้นมาสำหรับคนที่อ่านออกเขียนได้ แล้วก็ Army Beta สำหรับคนที่อ่านไม่ออก ซึ่งพัฒนาโดย Arthur Otis ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด นี่เป็นตัวอย่างชัดๆ เลยครับว่า ความจำเป็นเร่งด่วนนี่แหละ มันผลักดันให้เกิดนวัตกรรมการทดสอบขนาดใหญ่ขึ้นมา
นอกจากตัวแบบทดสอบแล้วก็เห็นว่ามีทฤษฎีเกี่ยวกับความสามารถทางสมองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือนอกจากจะสร้างเครื่องมือวัด ก็มีความพยายามจะอธิบายด้วยว่า ไอ้ความฉลาดหรือสมรรถภาพสมองเนี่ย มันประกอบด้วยอะไรบ้าง อย่างเช่น ทฤษฎี สอง องค์ประกอบของ Spearman ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ที่พูดถึงความสามารถทั่วไป หรือ G factor กับความสามารถเฉพาะทาง หรือ S factor
ค่ะ
หรือทฤษฎีหลายองค์ประกอบของ Thurstone ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ที่ระบุความสามารถพื้นฐานหลาย ๆ ด้านออกมาเลย เช่น ทักษะด้านภาษา ตัวเลข การให้เหตุผล มิติสัมพันธ์ อะไรพวกนี้ครับ ซึ่งแนวคิดเหล่านี้มันก็ส่งอิทธิพลต่อมาเรื่อย ๆ จนเป็นการจำแนกจุดมุ่งหมายทางการศึกษาของบลูมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ที่เราคุ้นเคยกันดี ที่แบ่งการเรียนรู้เป็นด้านพุทธิพิสัย จิตพิสัย และก็ทักษะพิสัยนะครับ กลายเป็นกรอบคิดสำคัญเลย ทั้งในการออกแบบการสอนแล้วก็การวัดผลด้วย
อืม ชัดเจนเลยค่ะ แล้วพอแนวคิดจากตะวันตกมันพัฒนาไปแบบนี้ มันส่งผลมาถึงบ้านเรายังไงบ้างคะ การพัฒนาในไทยเป็นยังไง
แน่นอนครับ แนวคิดวิธีการจากต่างประเทศก็มีอิทธิพลต่อไทยเรา แต่จริง ๆ เราก็มีประวัติศาสตร์การสอบของเราเองอยู่แล้วนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ ตั้งแต่สมัยอยุธยาก็มีการสอบความรู้พระภิกษุ ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ พอมายุครัตนโกสินทร์ตอนต้น ก็มีการสอบเรียนธรรมแบบปากเปล่า จนกระทั่งสมัยรัชกาลที่ ห้า รัชกาลที่ หก พอเริ่มมีโรงเรียน มีนักเรียนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ การสอบปากเปล่าทีละคน มันก็เริ่มไม่สะดวก ไม่ทันการ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ข้อสอบข้อเขียนกันมากขึ้น ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบอัตนัย หรือเขียนความเรียง
แล้วการนำแบบทดสอบสติปัญญาแบบที่ตะวันตกเขาใช้กันเข้ามาในไทยล่ะคะ เริ่มตอนไหน
ถ้าแบบเป็นรูปธรรมเลยนะครับ ก็ต้องยกให้พระยาเมธาธิบดี ช่วงประมาณพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบห้า ท่านเป็นคนสร้างแบบทดสอบสติปัญญาขึ้นใช้ในไทยอย่างจริงจัง ซึ่งก็ได้รับอิทธิพลมาจาก Army Alpha ของอเมริกานี่แหละครับ เอามาปรับใช้
อ๋อ ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีมลตุ้ยชุมสาย ท่านก็ดัดแปลงข้อสอบ Stanford Binet ให้เป็นภาษาไทยในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้ง ประมาณปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ครับ ที่เริ่มมีการนำข้อสอบแบบปรนัย หรือ Objective Test พวกเลือกตอบจับคู่เติมคำอะไรพวกนี้มาใช้กันอย่างจริงจังมากขึ้น
เพราะมันตรวจง่ายกว่า ให้คะแนนตรงไปตรงมาลดความลำเอียงได้มากกว่าอัตนัยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ข้อดีหลักๆ คือตรงนั้นเลย
แล้วมีบุคคลสำคัญในไทยที่ถือว่าเป็นผู้บุกเบิกหรือผลักดันเรื่องการวัดผลโดยเฉพาะเลยไหมคะ
โอ้ ถ้าพูดถึงเรื่องนี้ในไทย ต้องยกให้ท่านนี้เลยครับ ศาสตราจารย์ดรชวาลแพร่รัตกุล
อ๋อ ท่านชวาน
ครับ ท่านมีบทบาทสูงมาก ๆ ในวงการวัดผลบ้านเรา ท่านสร้างแบบทดสอบวินิจฉัยทางการเรียนหรือ Diagnostic Test ขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อย เพื่อช่วยหาจุดที่นักเรียนยังบกพร่องอยู่ จะได้แก้ไขถูกจุด และก็สร้างแบบทดสอบความถนัดทางการเรียนหรือ Aptitude Test ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ซึ่งตอนนั้นใช้คัดเลือกคนเข้าเรียนครูด้วยนะครับ นอกจากสร้างแบบทดสอบแล้ว ท่านยังเป็นผู้ริเริ่มหลักสูตรด้านการวัดผลในระดับมหาวิทยาลัยด้วย และก็เป็นกำลังสำคัญมาก ๆ ในการผลักดันให้เกิดการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับชาติ ตั้งแต่ประมาณปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นต้นมา จะเห็นว่าเป็นการพัฒนาที่ต่อเนื่องนะครับ คือรับเอาแนวคิดสากลมา แล้วก็มาต่อยอดประยุกต์ใช้แล้วก็สร้างองค์ความรู้ในบริบทของไทยเราเอง
ค่ะ ในเอกสารก็มีตัวอย่างข้อสอบเก่าๆ ให้ดูด้วยนะคะ อย่างของบิเน่ที่เป็นรูปภาพขัดขัดหายหายๆให้เด็กเติม หรือข้อสอบเชาวน์ของพญาเมธาธิบดี ก็มีถามคำศัพท์คำตรงข้าม ปัญหาเชาวน์ง่ายๆ เลขคณิตพื้นฐานก็ทำให้พอเห็นภาพเลยนะคะ
ครับ ทำให้เห็นพัฒนาการของตัวข้อสอบเองด้วย
สรุปแล้วนะคะ การวัดผลทางการศึกษานี่มีวิวัฒนาการมาไกลมากจริง ๆ จากแค่การคัดเลือกคนง่าย ๆ ในสมัยโบราณนู่นเลย มาสู่การพัฒนาเครื่องมือทฤษฎีที่มันซับซ้อนขึ้นมาก ๆ เพื่อวัดความสามารถในหลาย ๆ ด้าน
ครับผม
ทั้งในระดับโลกแล้วก็ในบริบทของไทยเราเอง ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ส่งผลโดยตรงเลยต่อรูปแบบการจัดการศึกษาที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ
ถูกต้องเลยครับ พอเรามองย้อนดูประวัติศาสตร์แบบนี้แล้วเนี่ยคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ที่ตามมาก็คือ แล้วในอนาคตล่ะเอ่อจุดประสงค์หลักของการประเมินผลมันจะยังเหมือนเดิมอยู่ไหม หรือว่าวิธีการที่เราใช้ประเมินเนี่ย มันจะต้องเปลี่ยนไปอีกแค่ไหน เราอาจจะต้องก้าวข้ามไอการทดสอบมาตรฐานแบบเดิมๆ ที่อาจจะเน้นวัดแค่ความรู้ความจำเป็นเป็นหลักไปสู่การประเมินทักษะที่มันซับซ้อนกว่านั้นหรือเปล่า อย่างเช่น ความคิดสร้างสรรค์ การทำงานร่วมกับคนอื่น หรือความสามารถในการปรับตัว
อืม น่าคิดมากเลยค่ะ
ครับ ซึ่งทักษะพวกนี้มันอาจจะวัดยากกว่าเดิม ท้าทายกว่าเดิมมาก แต่ก็ดูเหมือนจะจำเป็นมากๆสำหรับโลกในยุคใหม่นะครับ